สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำน้ำขิงถั่วเขียวกินกันครับ ไปดูวิธีการทำเลยครับ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ขิงลงไป ขิงนี่สามารถหั่นเป็นลูกเต๋าได้ด้วยนะครับ เมื่อสุกเราก็สามารถกินขิงได้ด้วยนะครับ อร่อยด้วยครับ พอดีมีน้ำสต๊อกต้มขิงอยู่ประมาณ1ถ้วย ใส่เข้าไป อันนี้น้ำสต๊อกที่ทำเป็นน้ำขิงแก้โควิด นี้พอมันเหลือเราก็จะมาทำน้ำขิงถั่วเขียวกินกันครับ นี่คือถั่วเขียวที่แช่น้ำไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ
แช่น้ำไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ล้างน้ำออก เอาฝุ่นอะไรออกก็จะได้ถั่วเขียวหน้าตาแบบนี้ครับ พร้อมต้มครับ
น้ำตาลทรายก็ประมาณนี้นะครับ ทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดง มันประมาณครึ่งถ้วยเขียวเนี่ย ตามด้วยถั่วเขียวหนึ่งถ้วยเขียวใหญ่ เนี่ยถ้วยเขียวใหญ่ ถ้วยนี้สมัยพอจอมหลวงทองยศตำรวจให้มาครับ ยังอยู่นะครับถ้วยนี้ ใช้ทนใช้นาน ต้องพอจอมเท่านั้น เดี๋ยวพอเดือดเปื่อยแล้วมาดูอีกทีครับ เม็ดเริ่มจะแตกแล้วครับ เม็ดเริ่มจะแตกก็แสดงว่าใกล้จะสุกแล้ว นี่คือ น้ำขิงถั่วเขียว นะครับ ใกล้แล้วครับ อีกสัก 15 นาทีก็น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวมาดูใหม่นะครับ เอาละครับ ถ้ามันแตกแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว สุกแล้วนะครับ ถั่วเขียวน้ำขิงครับ อร่อย ลองดูนะครับ <laughs>